มาพร้อมแล้วเอาเลย 3 4 สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมซิกนะครับและตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Ragnarok Origin นะครับในวันที่ 13 เดือน 12 นะครับตอนนี้ที่ผมกำลังนั่งทำคลิปนะครับเป็นเวลา 10 โมงนะครับ 10 โมง 13 นาทีแล้วก็มีแพ็คเด้งขึ้นมานะครับนั่นก็คือแพ็คนี้ นี่นะครับคือเพื่อนๆก็อาจจะงงว่าเอ้ยกิจกรรมนี้มันจะกลับมาอีกแล้วหรอหรือเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของกิจกรรมใหม่นะครับนั่นก็คือกิจกรรม Wishing Tree Daily Pack นั่นเองนะครับโอเคแต่ว่าถ้ามันแพ็คเด้งอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆอ่ะจะกดหากิจกรรมไม่เจอนะครับซึ่งถ้ามันจะอยู่ตรงนี้เพื่อนๆต้องออกแล้วก็เข้าใหม่อีกรอบนึงนะครับอาจจะล็อกเอาท์หรือว่าอาจจะกลับไปเลือกตัวละครก่อนก็ได้นะครับแล้วก็กลับมาดูที่กิจกรรมนี้มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาจัดในแบบสายฟรีนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะเติมแพ็คนี้นะครับนะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวพระของผมซึ่งไม่ใช่สายฟรีนะครับก็ฟรีตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สนับสนุนเกมตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเติมแพ็คนี้เพราะมันแค่ไม่กี่บาทเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเอาเพชรนะครับมาแลกนะครับแล้วก็จะสุ่มไอ้ตรงเนี้ยนะครับสุ่มให้เพื่อนๆดูซะหน่อยว่าเช็ค rate กันนิดนึงโอเคตอนนี้มันซื้อได้ทั้งหมดใช้เพชรซื้อทั้งหมด40 อันก็เป็นมูลค่า 2,000 เพชรซึ่งตอนนี้ก็ หมดช่วงเทศกาลแจกไปแล้วนะครับ <laughs> ช่วงนี้นี่ก็เรียกว่าจนเพชรมากๆเลยเพชรในตัวผมนี่เหลืออยู่ 1,600 เองโอเคเดี๋ยวผมไปเตรียมของก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนนั้นอีกทีนึงนะครับสักครู่เดียว ตอนนี้ก็จัดแพ็คมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหายไปแล้วนะเพื่อนๆมันก็จะมาอยู่ในนี้เลยนะครับในแพ็คก็จะได้ ไอ้นี่หรอ เอ๊มันได้อันนี้ด้วยหรอ ไม่น่าใช่นะได้อันนี้อันนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวดูในระบบก็ได้นี่ดูในระบบ เราจะได้อีเดน น่าจะกล่องเงินนะครับแล้วก็ไอ ตัวใบซากุระนะครับหรือเพื่อนๆเรียกว่าลงลิ้นนั่นแหละแล้วก็บัตรสุ่ม rare card 2ใบทีนี้เพชรผมไม่พอนะครับที่จะมาซื้อ 2,000 นะเดี๋ยวเบิกคลังก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อยู่ไหนว่า เดี๋ยวเบิกฮะเบิกธนาคารก่อนนี่นะครับผมมีกล่องเพชรอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมด300อันนะเพื่อนๆนะธนาคารของผมอันนี้10อันเอาอันนี้ไปก่อนอันนี้ก็ได้1,000ละ และอันนี้ก็เบิกอีก10อันนะครับ โครงการยืมหลวงนะฮะ <laughs> ยืมหลวงอันนี้ก็คือผมดองไว้เล่นๆนะครับแบบว่าไม่ได้มีอะไรทำเดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้ามันเยอะพอสมควรแล้วผมก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆดูผมไม่ได้ดองแค่กล่องเพชรหรือกล่องเหรียญพวกนี้นะครับผมยังดอง นี่ครับกล่องเงินเพื่อนๆเรียกว่าชาตินี้ไม่มีจนแน่นอนนะครับถ้าดองไว้แบบผมนะก็เอา 1,500 คูณ 999 นี่ก็ได้หลายแสนแล้วนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับอวดนิดนึงนะครับโอเคปะเข้าเรื่องกันต่อใช้ไปเลยนะครับได้มาแล้ว1,000 เพชรใช้มาเลยเอ้า โอ้เวรกรรมไอ้กล่องนั้นมันการันตีนี่หว่ามันการันตี100ใช่ไหมกล่องละ100อันนี้ไม่พอเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มาโอเคตอนนี้พร้อมแล้วมาดูเช็คเพชรกันนิดนึงขึ้นมา 5,000 แล้วนะครับเพื่อนๆเบิกมาอีก50กล่องนะเมื่อกี้แล้วก็ได้มาเป็น 5,000 เดี๋ยวเราไปจัดกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไมนี่ไป Wishing Tree เพื่อนๆที่เพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่นะครับและมีโอกาสได้ดูคลิปผมนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับว่ามันเล่นยังไงถามว่าของในตู้คุ้มไหม ก็เฉยๆนะครับของในตู้เนี่ยเฉยมากๆมีแค่อันนี้เนี่ย Wishing Box ของรอบนี้ก็จัดว่า ต้องมีอันเนี้ยต้องได้อันนี้นะครับมันถึงจะคุ้มเพราะว่ามันสุ่มการ์ดม่วงให้เรา แต่ก็ยังแอบมีการ์ดฟ้าให้อยู่ก็นะที่คุ้มจริงๆน่าจะเป็นอันนี้เพราะว่ามันเป็นสมุด เลือกการ์ดม่วงนั่นเองนะครับซึ่งการ์ดม่วงอันนี้เดี๋ยวมันก็จะแบบว่า ค่อยๆทยอยเอาเข้ามาขายเอาเข้ามาแซมในกิจกรรมเรื่อยๆเพื่อนๆก็คอยอดทนรอมันแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวจัดอันนี้ก่อนเลย 2,000 เพชรเปิดได้40 ทีแล้วก็อันนี้1อัน50แมวเหรอโคตรแพงเลย1อัน50แมว15อัน 1,000 แมว แปลกๆนะ <laughs> โอเคช่างมันมาเดี๋ยวเราเปิดฟรีกัน1รอบก่อน ได้กล่องอันนี้มานะครับไป10ครั้งนะครับ10ครั้ง ฟรี1ครั้งฟรี1ครั้ง เอ๊ะ ทำไมมันขึ้นฟรีล่ะ มาเดี๋ยวเรากดอันนี้ดีกว่า นะครับของรางวัลก็อย่างที่เห็นเลยนะฮะ ประมาณนี้เลยอันนี้เหรียญ โอเคเดี๋ยวเสร็จตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูวัดก้ากันต่อนะครับว่าจะได้ยังไงบ้างนะครับ ก็คือกล่องอัปเกรดจุกๆนะฮะเหรียญแมวบึ้มๆโอเคคิดว่านะครับ ไม่รู้จะมีขายในร้านค้าหรือยังนะเดี๋ยวดูก่อน โอเคไม่มีขายในร้านค้านะครับมีขายแต่ตรงนั้นอย่างเดียวแล้วก็อาจจะได้จากกิจกรรม รายวันด้วยไหม อ่ะตรงนี้ผมรับไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะมีมาให้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัววัดก้ากันดีกว่านะครับว่าจะได้ยังไงบ้าง มาที่ตัววัดก้ากันแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าผมก็ทำกิจกรรมตรงนี้ไปหมดแล้วนะซึ่งจริงๆแล้วปกติอ่ะมันจะแจกในนี้นะถ้าผมจะไม่ผิดก็คือถ้าเราทำครบมันจะแจกกล่องละ1อันหรือ2อันนี่แหละไม่รู้ว่ารอบนี้เขาจะแจกไหมนะครับโอเคแต่วัดก้าจะไม่เติมแพ็คนี้นะครับเพราะว่าวัดก้าเป็นสายฟรีนะเพราะงั้นวัดก้าก็จะจัดสดในนี้อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเปิดเสร็จแล้วเรามาสรุปกันว่ามันดีไม่ดียังไงนะโอเควัดก้าน่าจะมีเพชรเยอะอยู่นะครับไม่ต้องเสียดายจัดไปเลย ดูเช็คทรัพยากรก่อนโอเคมีเพชร 6,900 นะครับได้อยู่ โอเคป่ะไปลุยกันเลย สุดยอด ผ่านไป ตามนั้นเลย โอเค เรียบร้อยนะฮะ ก็ เกลือแหละ <laughs> คิดซะว่าเราเอา 2,000 เพชรนะครับ เพื่อนๆ มาแลกซื้อกล่องตีบวกนะฮะ หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะ เนี่ย โอเค มันก็ถือว่าถามว่าคุ้มไหม ถามว่าคุ้มไหมหรอ มันก็ ไม่แย่นะครับ อยู่ที่ว่ามือใครจะเปิดได้ไม่ได้ดีไม่ดียังไงนะ เพราะว่า ตอนนี้ผมก็ต้องการกล่องนี้พอสมควรแล้วกล่องนี้มันก็ไม่ค่อยมีขายใช่ไหมมันให้แลกอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นนะครับก็ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะลองลุ้นลองเสี่ยงดูกิจกรรมนี้ก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะครับ ก็อย่างน้อยเราก็ยังได้ของพวกนี้ได้เหรียญแมวได้เหรียญอัพแฟชั่น ได้เศษม่วงอะไรพวกนี้นะครับมาในการอัพตัวของเรานะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะครับ ก็ถ้ามีเพชรนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงแบบว่าต้องการพัฒนาตัวละครนะครับ ก็อาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่จะหาทรัพยากรมาอัพตัวได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วก็เชื่อว่าในระหว่างที่มันยังมีกิจกรรมไปจนถึงวันที่ 21 นะครับ มันก็จะมีการแจกไอเนี้ย โอเค ก็คิดว่าน่าจะมีการแจกอีก แล้วก็ไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะรีให้ซื้อได้ไหมก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ เล็กๆน้อยๆประมาณนี้ละกัน ก็ทำกันมาให้หายคิดถึงนะครับ เพื่อนๆที่ กำลังตัดสินใจว่าจะเลิกเล่นเพราะเบื่อเพราะอะไรก็ผมเข้าใจนะครับ บางทีเราก็เบื่อเพราะกิจกรรมที่มันเยอะเกินไปใช่ไหมแต่ว่า ก็เก็บตัวละครไว้ก่อนนะครับเผื่อวันไหนเราเหงาๆนะครับ คิดถึงเพื่อนหรือว่าคิดถึงเมืองคิดถึงมอนนะครับ ก็เอามาเดินเล่นกันได้นะครับ ก็โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ เอาไว้แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ไปละ บ๊ายบาย